บรรยากาศในตัวเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ในช่วงใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ในเวลาค่ำคืนเต็มไปด้วยสีสันของโคมไฟที่ส่องสว่างไสวสวยงาม ซึ่งทางเทศบาลเมืองเบตงได้นำมาประดับไว้ตามถนนที่เป็นแลนด์มาร์คและเป็นสัญลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของอำเภอเบตง จังหวัดยะลา เพื่อแต่งแต้มสีสันต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ทั้งบริเวณหอนาฬิกา ปากอุโมงค์เบตง มงคลฤทธิ์ ย่านถนนสุขยาง ซึ่งเต็มไปด้วยโคมไฟจีนที่ส่องสว่างไสวสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวของเมืองเบตงในช่วงของเทศกาลตรุษจีนให้คึกคักมากยิ่งขึ้น ภายหลังมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนในพื้นที่ต่างได้รับผลกระทบ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงาเนื่องจากอำเภอเบตง หลังจากทางการมาเลเซียสั่งปิดประเทศ ทำให้เมืองเบตงเกือบทั้งเมืองเงียบเหงา เนื่องจากเมืองเบตงอาศัยนักท่องเที่ยวจากชาวมาเลเซีย สิงคโปร์เป็นหลักในด้านการท่องเที่ยว อันที่สองจากการท่องเที่ยวทำให้โรงแรมรีสอร์ทหอพักเต็มไปหมดก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนในช่วงที่ไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการสร้างสีสันให้เมืองเบตงให้กลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในช่วงของเทศกาลตรุษจีน